คลิปนี้นะครับเราอยู่กับ Suzuki Swift ป้ายแดงนะครับ วันนี้มาสอนวิธีการเดินกล้องบันทึกนะครับแบบ fuse tap นะ ชี้เป้าจุดต่อเลยนะครับว่าฟิวส์เราจะใช้ตัวไหนนะครับ ตามเข้าไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ ช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะ วันนี้เราอยู่กับ Suzuki Swift ป้ายแดงนะครับ มาติดกล้องนะ เดี๋ยวผมจะมาชี้เป้าให้ดูนะครับว่าติดกล้องแบบ fuse tap นะครับ เข้า สองตัวเข้ายังไงนะเขา สั่งกล้องมา น่าจะรู้จักกันแหละ ผมไม่ได้ขายนะยี่ห้อนี้ให้ดูเฉยๆเป็นแบบนี้นะ ผมมีแต่ติ้งแวร์ <laughs> อ่ะเรามาดูในรถกันครับ ไหนดูป้ายหน่อยซิ วันนี้วันที่ถ่ายเนี่ยยี่หกยี่สิบเจ็ดนะครับ ใครจะซื้อก็ซื้อนะศูนย์ห้าสี่ห้านะครับ แชร์ดวงกับพี่เจ้าของรถเขาเอานะ <laughs> เผื่อจะมีดวง อ่ะ คู่มือรถนะครับ บอกว่าฟิวส์อยู่ข้างซ้ายตรงนี้นะครับ เก็บไว้ให้ดีนะ พอจะใช้เดี๋ยวหาไม่เจอนะครับ เราจะต้องถอดเก๊ะออกมาก่อนนะครับ เพื่อที่เพื่อที่จะ เปิดช่องฟิวส์ลงมานะครับ ช่องฟิวส์เขาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่ถอดเก๊ะมันจะเปิดไม่ได้นะ มันบังกันอยู่ วิธีถอดเก๊ะนะครับ Suzuki Swift นะ คล้ายๆกับพวก อี สี่ เปิดมาก่อนจับซ้ายขวาแล้วดึง นะ รถใหม่นะครับ ไม่ต้องตกใจนะถ้าไม่ดึงไม่ออกรถใหม่มันแน่นนะครับ เรื่องปกติเนี่ย พอดึงเก๊ะปุ๊บเอาเก๊ะออกได้เลยเห็นไหม นี่ กล่องฟิวส์เขาอยู่ตรงนี้ ฮึบ เห็นไหมครับ ซ้ายมือดำๆนี่ ผมจำได้นะว่าไอตัวก่อนตัวเนี้ยมันจะมันจะอยู่ข้างขวามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ ใครรู้บอกทีนะ ไม่ได้จับนานแล้ว Swift เนี่ย อ่ะเราถอดอันนี้ออกมาครับ ข้อเสียของการต่อแบบ fuse tap นะครับ แผ่นอันเนี้ย จะปิดลงไปไม่ได้นะ เพราะว่า fuse tap มันจะยื่นขึ้นมา อันนี้มันจะปิดพอดีเดี๋ยวแผ่นเนี้ยเราจะต้องเก็บไว้ให้ให้ลูกค้านะครับ เก็บไว้ในเก๊ะนะเขาก็จะมีบอกนะครับเนี่ยเห็นไหม เขาจะมีบอกหมดเลยว่า เราจะใช้ตัวไหนดี ผม แลๆดูแล้วผมคิดว่าผมจะใช้ฟิวส์โดมเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟิวส์โดมเนี่ยจะเป็นไฟตรงแน่นอนนะครับสิบแอมป์นะครับ แล้วก็ เนี่ยมีมีโดมมีโดมธรรมดากับโดมสองเห็นไหม ผมว่าผมจะใช้โดมสิบแอมป์เนี่ยตัวหนึ่งเอาเข้าไฟตรงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงอะไรดีอะเรดิโอไหมเออเรดิโอก็ได้อยู่ใกล้ๆกัน มันก็จะเว้นรูหนึ่งเห็นไหมเรดิโอสิบห้าแอมป์กับโดมสิบแอมป์นะครับสองตัวนี้นะแต่เราดูฟิวส์ก่อนนะฟิวส์เป็นแบบไหน อ่าฟิวส์เป็นไมโครหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเอา fuse tap ไมโครหนึ่งมาต่อนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะต่อ fuse tap นะครับ อันนี้ดีหน่อยเขามีหัวมาให้สำเร็จเลย เห็นไหมแล้วก็เอาเหลืองเข้าเหลืองนะครับ เหลืองเป็น เอ ซี นะ ไหนดูซิ อ๋อ เหลืองเป็น วี เอ ซี ดูดีๆ เหลืองเป็น วี เอ ซี ก็คือไฟตรง นะ แดงเป็น เอ ซี ซี นะครับ แดงก็คือไฟบิดกุญแจ อ่ะเดี๋ยวเราเสียบต่อกันเลยนะ อ่ะ นี่นะ อันนี้คือสายเขา ผมจะเข้า fuse tap ก่อนเลยเนี่ย เออ Specify Connector Mini ตกลงตกลงเขาเรียกมินิใช่ไหมเขาไม่เรียกไมโครใช่ไหม บางคนเขาก็เรียกเนี่ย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 ผมไม่อ่านมาเขาบอกว่าอันนี้เขาเรียกมินิ อีตัวเนี้ยอีตัวขายาวเนี่ย เนี่ยเขาเรียกมินิส่วนอันเนี้ยเขาจะเรียกไมโครแต่เนี่ยซองมันแปะว่าไมโคร ไม่รู้ช่างช่างมันเอาเป็นว่าเอาทรงเนี้ย ร้านผมเรียกฟิวโตโยต้าทรงแบบเนี้ย เนี่ย ตัวฟิวหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นี่สองแอมป์เองด้วยอะนะ fuse tap เนี่ยฟิวที่เขาให้มานะครับฟิวสองแอมป์ตัวนี้เป็นฟิวที่จะไปกล้องนะ ให้เอาฟิวเสียบไว้ข้างบน ส่วนอีตัวข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปถอดจากในรถออกมานะครับแล้วก็มาใส่แทนกันลงไปนะ ปึ๊บนี่อันนี้คือตัวข้างบน ชึบนะสองตัวเลย อ่ะ ปลั๊กเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วเสียบเข้าไปเลยครับ ถ้าเขาย้ำหัวมาอย่างเงี้ยโอเคนะแต่ถ้าไม่ย้ำหัวผมแนะนำตัดต่อนะ ปึ๊บ เสียบเข้าไป ถุงเอายางหุ้มดีๆนะครับเสร็จแล้วผมแนะนำสกอตเทปพันหน่อย นะกันเปลือกยางมันหลุดนะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปในรถกันครับ เราได้ fuse tap แล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราดูฝาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะได้ชี้เลยนะว่าตัวไหนนะมันมีสามแถวเห็นไหม เห็นไหมมีสามแถว มันจะอยู่อย่างนี้ นี่ฟิวมันจะอยู่อย่างนี้ ตามรูปเลยเห็นไหมสามสิบแอมป์ตัวบนซ้ายมือเห็นไหมครับเป็นสี่เหลี่ยมๆนะ เอ ซี กับ เอ ซี สองนี่ห้ากับสิบห้าแอมป์แถวล่าง เอ ซี สาม สิบ สิบห้านี่นี่ เอ ซี สามก็ได้ห้าแอมป์ตัวนี้เดี๋ยวลองดูดิมีไฟไหม อ่ามาตัวนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้แล้วกัน เอ ซี สาม ห้าแอมป์ตัวนี้นะ นี่ที่มันอยู่ข้างๆกับตัวนี้เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้ตัวสิบแอมป์ตัวนี้ตัวหนึ่งนะแล้วก็ตัวสิบห้าแอมป์ตัวนี้ สองตัวนะครับอ่ะดึงออกครับ จริงแล้วถ้าไม่มีคีมนะเขาจะมีที่ดึงอยู่หน้ารถ แต่ว่าผมขี้เกียจเปิดกระโปรงหน้า ผมเอาคีมดึงเลยง่ายกว่า ปึ๊บนะแล้วก็สิบแอมป์อีกตัวหนึ่งนะครับ เอ้ยห้าแอมป์อีกตัวหนึ่งไม่ใช่สิบแอมป์ อืมออกละ อ่ะ สิบแอมป์เป็นไฟตรงนะไฟตรงสีเหลือง นี่นะแล้วก็สิบแอมป์ใส่ตรงนี้ ปึ๊บ ส่วนห้าแอมป์เนี่ยเป็นไฟ เอ ซี นะครับไฟ เอ ซี สายสีแดงนะ เสียบเข้าไป เสร็จแล้ว เอาลงไปเสียบครับ เสียบให้ถูกที่นะ สิบแอมป์นะครับ กลับข้างข้างบนนี้ แล้วก็เสียบลงไปครับปุ๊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 บ เบียดกันไหมอ่ะบางทีมันติดคู่กันอาจจะเบียดนะเดี๋ยวผมลองก่อนนะถ้าเบียดเราต้องขยับหาฟิวส์ตัวอื่นมาใส่แทนนะ อึ๊บ อ่าโอเคได้ละ ทีนี้เราก็จะเหลือสายสีดำเส้นนี้ ทีนี้เราจะเหลือสายสีดำเส้นนี้แล้วก็หาที่ลงกาวนะครับ หาหัวน็อตลงกาวเอานะ อ่ะตรงเนี้ยมันจะมีน็อตอยู่ ตรงเนี้ย มันจะมีน็อตอยู่เดี๋ยวผมจะใส่น็อตตรงนี้นะ ไอเอาน็อตไขกับไอสายเส้นนี้นะเราแกะอันนี้ออกก่อน จับงี้ จับงี้ นิ้วโป้งจับนี่นิ้วชี้จับนี่แล้วดึง เห็นไหม นี่ นะแล้วก็อันนี้ อันนี้เขาส่วนมากถ้าเป็นข้างคนขับนะมันจะมีหัวล็อก แต่ถ้าเป็นข้างคนนั่งไม่ค่อยมีแกะได้เลยดึงออกงี้ได้เลย เห็นไหม ปึ๊บไหนดูดิตรงนี้มีน็อตตัวหนึ่งข้างในมีเหล็กไหม อ่านี่ มีน็อตอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลงกาวที่น็อตตัวนี้ก็ได้ แต่ว่า ห้อยข้างนอกไม่สวยเวรกรรมแล้วฝามันครอบอยู่ไหมวะเนี่ยเมื่อกี้ก็ไม่ได้สังเกต เออฝามันไม่ได้ครอบแล้วกูจะแกะทำไมวะเนี่ย <laughs> ตกลงไม่ต้องแกะก็ได้ แกะมาก็ไม่เจออะไรนี่เดี๋ยวต้องงัดกิ๊บตรงนี้ออกเดี๋ยวผมจะลงตรงน็อตตรงนี้เดี๋ยวผมไว้ไขน็อตออกก่อนนะ อ่ะนี่ไขน็อตตรงนี้ออก เราจับดูก่อนมันเจอเหล็กอยู่ ผมเอางี้ ผมเอาใส่ไปข้างหลังเลย ใส่ไว้หน้าเหล็กเนี่ยใส่ไว้จากข้างหลัง เนี่ยนะแทงเข้าไปข้างหลังนะแทงเข้าไปข้างใน ได้ไหม ต้องได้สิ นิดนึงนี่ขามันอยู่ข้างในละ เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย ปั๊บ อ่ะไขน็อตครับ อ่ะแค่นี้ก็ใช้ได้ละ เราอยากรู้ติดไม่ติดนะเดี๋ยวเราไปเอากล้องมาลองก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะลองกล้องนะครับตอนนี้เสร็จตอนนี้ผมเดินสายเรียบร้อยนะอ่ะเดี๋ยวลองออนกุญแจดูก่อนนะ อ่ะโอเคนะครับใช้ได้แล้วนะเพราะฉะนั้นจบเดี๋ยวเราทำการเดินสายกันครับ ตกลงแล้วสายอย่างที่ผมบอกนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เห็นไหมพอปิดพอปิดแล้วมันบอกชัตดาวน์เรียบร้อยนี่ นี่เราติดกล้องหน้าเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาติดกล้องหลังนะ คือ จริงๆก็จับกดเลยก็ได้นะแต่แบบ อยากจะเห็นภาพก่อนนะว่าเป็นยังไง ถือนี่ถือนี่อ่า ตอนนี้กล้องมันนอนอยู่ เห็นไหม เห็นไหม อ่าโอเคตอนนี้กล้องมันนอนอยู่นะ นี่มันจะติดตรงนี้ อ่าตีลังกาครับเห็นไหมต้องกลับข้างนี้ ปั๊บ นี่เลยเห็นใบปัดน้ำฝนข้างล่างเราต้องการมุมนี้นะมุมนี้คือมุมที่กว้างที่สุดและโอเคที่สุดนะอ่ะตรงนี้นะครับติดตรงนี้เลย ปั๊บอีกทีนะดูอีกทีนะ อ่าโอเคเสร็จแล้วเราก็เก็บสายเข้าไปหน่อย นะครับเรียบร้อย กล้องหน้ากล้องหลังนะครับกดกดตรงนี้กับกล้อง กล้องหน้าชัดอยู่ กล้องหลังก็ชัดนะไม่ใช่ไม่ชัด แต่ว่ากระจกมันเลอะ ไม่ต้องตกใจอ่ะเรียบร้อยครับ
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ